แม่แพงค่ะ
อ๋อแม่แพงครับ
โอ้แม่แพงบ่ครับอืม
จ้ะจ้ะ
อันคุณแม่อยากกันฮู้อัน
เข้าไปน้ำกัน อยากออกยูทูบ
อ่าจักหน่อยเรื่องอันที่ว่าแม่นางตะเคียนนี่ครับ เพิ่นมาจังได
โอ้แม่นางตะเคียนนี่
ไปนะ
เพิ่นก็เอามาจาก ห้วยทั้งทงหน้านี่แหละค่ะ
โอ้ครับ
อืมขึ้นมาจากห้วย
ค่ะ
ไปไม่ใช่
เพราะว่าเพิ่น
ยูทูบ
ครับผมครับ
ไปอยู่เออเดี๋ยวรอเนาะ
ไอ้ไอ้ผู้ซอยเนาะผู้ซอย
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นไปขุดสระ
อืม
อยู่ทางทงหน้านี่แหละ
อ๋อ อืม
พอขุดลงไปห้าเมตร
โอ้โธ่
ค่ะอยู่ลึกอยู่ห้าเมตร
อืม
เพิ่นก็เลยมา บอกอาจารย์ไปเบิ่ง
อ๋อ
ทางอื่นสิมากับเพิ่นกับ
ครับ
คล้ายๆที่ว่าเพิ่นบ่อยากไปอยู่นำซะไปเนาะ
เออเออเออครับ
ค่ะ
พออาจารย์ไปนี่ เพิ่นก็เลยตกลงว่าให้มาอยู่นี่
แม่ตะเคียนนี่แม่นบ่ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ได้ได้มาอยู่นี่
ไปขุดพ้อในห้วย
อืม
แม่น ทงหน้าเขาเจ้าล่ะเว้าง่ายๆโลดเขาเจ้าขุดสระน่ะ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยมามีมนต์อาจารย์ออกไป
ค่ะ
อืม
อย่าออกสื่อคนนะ
อัน หูยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นฝันจั่งใดก็ค่ะคุณแม่
ค่ะ เพิ่นฝันว่าคุณจุนเนาะรถคุณจุนเอารถมาให้เราขับว่าซั่น
ค่ะ
รถรถเก๋ง
ค่ะ
เอามาขับแล้วภาวะเบรกบ่มี แต่เราก็ประคองประคองไปแบบบ่ให้เสียหลักอะนะ
อืม
เพิ่นว่า
อืม
ครับ
ก็เลยบ่ได้เป็นหยังว่าซั่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นไปแก้สู่แม่ออกฟังมื้อเช้า
อืม
อ
อ๋อครับ
สดสดร้อนร้อน
ืมบัดคุณแม่พ่อสิทราบทะเบียนรถเพิ่นบ่ค่ะ
ค่ะ แม่น้อมจำได้บ่ คุณจุนขับมามื้อนั้นเดี๋ยวเขาโทรถามก่อนลูก
โอ้ค่ะ
อืมครับ
เอาแม่ที่ผมเห็นสะดุดตาข้างหลังคือมีรอยแป้งรอยอะไร
เขามาขอโชค
ขอโซ่ก็
คือเขามาได้โชคกันเยอะไหมครับแม่
เขามา ค่ะได้เขาได้กันเยอะนะลูก
โอ
โอ้
้
แล้วแต่บุญ
แต่ว่า
อืม
บารมี
คนมาจากทางไกลจังซี้เขาเจ้ามาขอเขาเจ้าก็ได้
อืม
อ่า
จากทางซอยสันติเขาออกมาเขาได้โอ้ยคุณชิงได้ฮอดสามโตพุ่น
โอ้
โอ
นะ
้
โอ้ยวังหัน
ปาด
คนได้หลายเขาซื้อของมาถวายหลายอยู่เด้อ
ดัง หนังจีน
นี่บ่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ย่าชื่อย่าหยังค่ะย่าตะเคียน เพิ่นมีชื่อบ่
ห่วย คือบ่
ยามเพิ่นลงขนาดถามแน่แม่
ต้องถามอันแม่พันธุ์น่ะ
โอ
ลืมถาม
เด้อบาดนี้
้
เดี๋ยวค่อย
เพิ่น
บ่ทันได้ตั้งชื่อเลยแม่น
ถามเพิ่น
ค่ะเพิ่นยัง
บ่
เดี๋ยวค่อยถามเพิ่นมือ
บัดนี้อัน
มือลง
งวดนี้ได้ยินข่าวว่ามีผู้มาเอาโชคย่าตะเคียนบ่ค่ะได้ตัวใด
แนวเขาเจ้าเขามาเอานี่พวกแม่พันเมียแล้วจังสินะลูก
อืม
เขาออกมากันมาเอากันนะ
ครับ
โอ้มีคนมาเอาเรื่อย
ค่ะมาเรื่อยๆ
อืม
วันพระวันหยังเขาเจ้าก็มาก็เต็มมาเอากันก็ได้
อ๋อ อืม
ๆส่วนมากจะวันพระ
จ้ะส่วน
มายามมื้อเช้ายามมื้อแลงค่ะ
ส่วนมากเขามายามมื้อแลง
โอ้มาจอบเป็นหยังล่ะ
ช่วงหนึ่งกับพวกสายหนังเขาได้ตลอดเขาก็มาสายหนังถวายเพิ่นอยู่
อืม โอ้
ซุ่มสายหนัง
อืม
ครับ
รถฉายหนังนี่มาฉายตลอด
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้ฮอดสามโตเขาเจ้า
อืม
ปัดโต
ได้ดีอยู่ย่าเพิ่นก็
ครับ
ค่ะ
โปรดกับผายอยู่ดอกลูก
อืม
ค่ะ เดี๋ยวถามทะเบียนรถพาสิพาปู่เพิ่นฝันเนาะอาจารย์เพิ่นฝันเนาะ
อืม
จ้า
คือแต่กี้นี่เป็นจังไดค่ะจังไดมาสร้างเป็นห้วยเป็นหยังบอกปู่เพิ่นว่า
อันนี้มันก็เป็นคล้ายๆก็มันก็เป็นวัดอยู่แต่ว่ามันหันบ่บ่ปรับปรุงว่าเว้าง่ายๆมันก็มีเป็นคลองเป็นหยังจั่งซี้นะ
อืม เป็นเป็นน้องเป็นบวกเป็นจั่งซั้นบ่แม่
ค่ะ
ค่ะค่ะหั้นล่ะ
อืม
พอดีอาจารย์เขามาแล้วก็เอาดินเอาหยังเขามาถม ถมจนเต็มเบิดซุหม้องนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็มาปลูกต้นไม้ต้นหยังก็เลยมาสร้างกุฏิสร้างหยังใส่
อืม อืม
อืมภูมิอยู่นี่เพิ่นชื่อปู่หยังค่ะเห็นมีศาลทั้งพุ่น
สร้าง ปู่
ปูดำ ปูพึ่ม
ปู่ดำปู่ทึม
พุ่มพุ่ม
พุ่ม
พึ่มพึ่ม
พึ่มอ
ปูดำกับปูพึ่ม
ม
จ้า
อืม
หลักๆแต่ว่าแม่พันธุ์เรามาไปนั่งเพิ่นว่าปู่อั่นทอง
ปูทอง
อืม
อืม
อืมมีร่างทรงไปนั่ง
สามสามปูท่านเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
สาม
ซุมตายาวหมู่นี่แหละเพิ่นไป
อืม
อื
นั่งกัน
โอ้มีทั้งหมดสามปูติครับ
ม
มาลุงพ่อนั่นเป็นปูดำ
สามหรือสี่องค์ตัวอยู่หั่นแม่นบ่
อืม อืม
เดี๋ยวมันสามหน
คือตอนนี้ปู่กำลังสร้างวัดเลยแม่นบ่ค่ะ
สามสี่สาม
ค่ะ
สร้างหยังค่ะคุณแม่อั่นบอกบุญ เอฟ ซี เพิ่นแหน่เพื่อเพิ่นอยากมาร่วม
เดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างศาลาใหญ่ค่ะศาลา
อืม
อันหม้องสันเขานั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้มันก็ผุเดะเดี๋ยวแต่มันสิหักมื้อใดนี่
อืม โอ
ครับมันเป็น
ค่ะ
้
ไม้เนาะแม่เนาะ
ค่ะมันเป็นไม้ก็เลยว่า
ครับ
ค่ะ
โอ้ยอยากหาสายบุญเด้มาซอยสนอกว่า
ครับผม
งวดนี้แม่บ่ฝันดีแน่บอกมาอยู่นี่
แม่บ่ค่อยฝันดอกเพราะพื้นแม่หั้นน่ะ
อืม
เออคันซื้อมากโลด
ค่ะ
มากตัวใดค่ะ
เลขมักบ่
จ้า
แม่มักหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
จ้ะ
เอาตัวตัวใดก็แม่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ค่ะ
อืม
คือมักตัวนี้ค่ะ
จักมันนั่นคิดมัก
มันอยู่เป็น
คิดว่าอันเลขอันอันนั้นวันครูบ่ออกจักเทื่อจั่งซี้นะ
อ
โอ้
ื
แม่
ม
อืม
ก็เลยว่าแม่มัก
อืม
เอ้ยทะเบียนรถได้ไปแม่
ได้แล้วค่ะ
ตัวใดแม่น้อม
โอ้ ทะเบียนหยังก็ค่ะ
แม่น้อมตัวใด
เอาอันเอาอันโต๊ะมา
สี่ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
ตัวใดครับห้า
สี่ห้า
สี่ห้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อ่าทะเบียนหยังก็ค่ะ
สี่ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
สี่ห้าศูนย์ศูนย์
เอาทะทะ
จ้ะ
เป็นความฝันพระอาจารย์
ทะเบียนรถบ่แม่
แม่น
เด้อค่ะ
ทะเบียนรถที่อันพาย
ที่ขั้นนั้นพระอาจารย์เพิ่นฝันน่ะ
หลวงพ่อเพิ่นฝัน
โอ้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลวงหลวงพ่อเพิ่นฝัน
จ้า
ค่ะฝันว่าเขาเอารถเก๋งมาให้ขับหั่นน่ะ
ฝันว่าได้ขับ
อ๋อ
ขับแล้วบัดนี้เบรกบ่มีเ
อ๋อครับ
เบรกบ่อยู่
พิ่นก็ประคองไว้
อืม
บ่บ่
ประคองไปได้
บ่ได้เสียหลักว่าซั่นเถาะไป
อืม
คือพระอาจารย์เพิ่นสิฝันคิวได้เนาะ
ครับ
กับ
ตัว
กับ
เฮาตี
เป็นบาง
ครับ
เอา
ครั้ง
ครับผม
เป็นบางครั้งจ้า
อืมตัวตัวตัวใดก่อนแม่
อีหยังก็คือทะเบียนรถลืมละ
สี่ห้าศูนย์ศูนย์
สี่ห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
อืม
เอามาตรงกับเบิกทราบไปซ่องแต่มาแต่หา
อืมครับ
บ่
ศูนย์หาเห็นอยู่แม่ตะเคียนซ่องเด่นๆ
อืม สี่ห้าศูนย์
อันตัวเพิ่น
ซื่อ
ศูนย์ครับพี่
คันคันมาต่างๆเพิ่นมักให้ตัว
อันคุณคุณแม่อีหยังก็ค่ะหนูลืมชื่อ
แม่แพงจ้า
แม่แพงเนาะ
แม่แพง
จ้า
วันนี้ขออนุญาตสอบถามทายถ้ำเด้อแม่แพง
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะแม่แพงก็มาสร้างวัดน้ำปูอยู่นี่ประจำบ่จ้า
ค่ะก็มาอยู่ประจำอยู่นี่แหละค่ำ
อื ม
จังหันจังเพลพู้นล่ะแล้วแล้วจั่งเมือ
รับบทหนักสามสามคนนี่แหละรับบทหนัก้
ค่ะ โอ
ค่ำบ่มีดิ
บัดนี้สร้างวัดนี่คือสร้างวัดนี่ขาดงบ
ค่ะพวก เอฟ ซี ก็คือกัน
ครับ
ค่ะ
ให้ได้โชคได้ลาภนำกัน
โอ้ยคันอยากเห็นผู้มาขออันแม่ตะเคียนเนาะ
ไปมา ทำบุญนำกัน
ค่ะ
เพิ่นสิมาวันพระว่าซั่นบ่แม่
เขาเจ้าสิมักมายามมื้อแลงเนาะ
เพิ่นมาส่งบ่แม่
บ่เพิ่นมาจุดธูปขอ
อืม
เว้านี่ล่ะค่ะ
อืม
ครับ
กับมาแป้ง
แม่สอบถามตัวเลขไว้ในเด้อผู้แม่อยู่ประจำว่าผู้เพิ่นถือประจำเพิ่นได้ตัวใด
ค่ะ ค่ะ
พ่อ เอฟ ซี ได้โชคเนาะ
เสื้อผ้าเพิ่นเอามาถวายนี่เพิ่นถือหั่นล่ะค่ะ
แม่น อืม
ป๊
ถูกหลาย
อ๋อ
าด
เดะเขาเจ้าถูกหลาย
โอ้เพิ่นถูกเพิ่นถวาย
อืม
แต่บ้านหนองใสบ่เนาะมา
ชุด ค่ะ
แม่แม่เคยขอแล้วได้บ้างไหมครับผม
แม่ขอบ่เพิ่น บ่ให้เว้าง่ายง่าย
อืม
คนอยู่นี่แต่บุญบารมี
เพิ่นให้คนอื่น
เออเพิ่นให้แต่ทางไกลนะเว้า
ผู้ใด
แม่
ง่ายง่ายโลด
บุญบารมี
แม่กับจอบเอาน้ำเพิ่นเอาเวลาเพิ่นได้ตัวใดจังซี่บ่
เออ
อ่ามื้อนี้ก็ได้แนวทางพระอาจารย์มาฝาก เอฟ ซี เพื่อได้สร้างศาลาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
จ้า
ค่ะ
เพิ่นอาจารย์นะครับเด้อเพราะว่าแม่แพงเป็นผู้เราเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นอ่าฝันครับ เอฟ ซี ครับอืมเพิ่นก็เลยว่ามอบให้แม่แพงเป็นผู้เราให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับ สี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับเนาะตาเหรียญสองตัวก็มีศูนย์มีห้าศูนย์มีศูนย์ศูนย์มีสี่ศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับเอาคันมักกระจัดคันขัดกระพานนะครับเด้อคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เอฟ ซี ครับ อืมตัวเลขอ่าฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมอืม มื้อนี้ก็ได้แห่งว่าอ่าเพิ่นก็ให้ความร่วมมือเนาะครับเนาะพวกเอ่อแม่ออกเพิ่นนะครับนะทั้งคุณพ่อยาวทั้งแม่แพงทั้งเอ่อแม่หลายแม่อยู่ครับ เอฟ ซี ครับอืมที่ให้ความร่วมมือเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอยุติเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอา ครับ อ่าผู้เฒ่าพารวยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีมากครับ